ดีค่ะ นี่เป็นผลงานสักขอบตาไซส์ใหญ่นะคะสำหรับตาน้องวันนี้สวยมาก นี่ค่ะ มียาชาทาก่อนทำนะคะสองข้าง30นาทีนะคะ แล้วก็สักโดยประมาณสองข้างไม่เกิน1ชั่วโมงรวมทายาชานะคะ ดูเส้นใกล้ๆนะคะ เส้นจะชัดคมมาก ย้ำสีบอกเลยว่าหลายรอบเพราะว่าเอาจริงๆหลังจากสักจะได้หายแล้วจะได้ติดจริงนะคะ ลูกค้าอดทนนิดนึงช่างเจี๊ยบจะ เพราะว่าคนที่นอนหลับตานานจะรู้สึกรำคาญใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายตาอะไรเงี้ย แต่ว่าต้องอดทนนิดนึงเพราะมันต้องนอนหลับตาตั้งแต่ทายาชาจนสักเสร็จอะไม่ได้ลืมตาเลยเนาะ
ใช่
ช่างเจี๊ยบให้ดูครั้งเดียวก็คือตอนสักเสร็จหนึ่งข้างกับอีกตอนสักเสร็จสองข้าง ตอนก่อนทำมียาชาให้ ตอนสักเจ็บไหมคะ
มือเบามาก <chuckles> ตอนแรกก็กลัว <chuckles>
มือเบามากตอน กลัวใช่ไหม แต่พอสักไปพี่มือเบาจริงๆเพราะว่าอันนี้ต้องให้ลูกค้า
ใช่ ใช่
confirm ให้เรื่องมือเบานะคะ หลายๆท่านก็บอกว่าไม่ได้เจ็บอย่างที่คิด เพราะว่ากลัวมาก่อนนะคะ
ใช่
ก็ติดตามพี่มาจากไหนคะ
TikTok ครับ
ครับ ขอบคุณมากนะที่
ครับ
ติดตามช่างเจี๊ยบนะคะ
ครับ
ยังไงฝากผลงานให้เพื่อนๆดูเนาะเผื่อมีใครชอบก็ตามมาได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับครับ